ค่ะมารีวิวกันต่อนะคะ อันนี้เหรียญครุฑยังไม่ได้แกะดูนะคะ ขอแกะเลย เหรียญครุฑบาท17ค่ะ เหรียญครุฑพศ2517ที่เราเรียกกันว่าครุฑ17โอ้เหรียญเขาสวยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ส่งเหรียญสวยๆมาให้ป้านาถค่ะ เหรียญ ครุฑบาทพศ2517เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ เป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันนะคะ ด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจไม่รู้นะคะ แต่เหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟค่ะ มีความคมขลังโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะ เหรียญครุฑค่ะ ครุฑมหาบพิตร เหรียญครุฑ หลายคนก็บอกเขามาถามหาซื้อเหรียญครุฑเนาะเขาบอกเอาเป็นพศ17นะ เอาเฉพาะ17ป้านาก็บอกว่าครุฑ1 บาทเขามีพศเดียวแหละค่ะ17แต่ในฐานการผลิตเขามีระบุพศ15ด้วยนะคะ แต่ปรากฏไม่เคยเจอ น่าจะราคาสูงอยู่หลักหลายหมื่นอยู่มั้ง แต่ไม่เคยเจอจริงๆค่ะ2517นะคะป้านารับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ เหรียญครุฑบาท17ธาตุครบดินน้ำลมไฟ อยู่ในเหรียญเดียวกันมีความคมขลังโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะ มีความเชื่อเรื่องป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันคุณไสยค่ะพกติดตัวไปไหนมาไหนเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัยค่ะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครอง นำยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ผู้ครอบครอง และกันภูตผีปีศาจให้ผู้ครอบครองค่ะ นะคะพกติดตัวเป็นประจำไปไหนมาไหนเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัยเหรียญครุฑบาท17ค่ะ มาต่อกันด้วยเหรียญสตังรูเนาะ เหรียญสตังรูเขาก็จะมี นิกเกิลมีทองแดงนะคะอันนี้หยิบทองแดงมาก่อนทองแดงเขาเยอะโอ้สตังรูทองแดงมาทั้งหมด52เหรียญเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะสตังรูทองแดงนะคะ52เหรียญ บางคนเขามาขอคัดเหรียญพศนะคะป้านาก็ให้คัด เหรียญทองแดงนะบอกคัดเลยเอาเลย เพราะป้านาไม่ได้สนใจ ดูพศอยู่แล้วป้านาซื้อแบบรวมไปเลยแล้วก็ส่งขายไปเลยนะคะเขาจะได้พศอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลุดไปติดไปบ้างก็แล้วแต่ความโชคดีของใครนะคะ เหรียญสตังรูนิเกิลทองแดงและก็เงินเขาจะมี ดีบุกด้วยนะคะ แต่ดีบุกไม่รับเพราะดีบุกเขาจะผุหลายคนก็เคยเห็นใช่ไหมเหรียญดำๆแล้วก็บวมบวมผุอะนะคะอันนั้นเป็นดีบุก ส่วนทองแดงเนี่ยจะมีสภาพ จะสึกบ้างนะคะ แต่ก็ยังสภาพเป็นเหรียญที่ พร้อมที่จะให้เก็บสะสมค่ะ หลายคนเป็นเด็กถ้ารุ่นอายุประมาณป้านาถจะทันใช้จริงๆค่ะทันใช้ป้านาถทันใช้นะคะเหรียญสตังแดงรูเนี่ย ทันใช้เคยอันเนี้ยไปซื้อขนมแล้วมีทอนด้วย1 สตังค์อ่ะเอา1 สตังค์ไปซื้อมีทอนนะ สมัยป้านาถอ่ะ จริงๆ เนี่ยทันใช้ค่ะ บอกซะอย่างนี้รู้อายุเลยเอาเป็นว่าเหรียญสตางค์รูทองแดงนะคะ รับซื้อเหรียญละ8 บาท แต่ขอสภาพดีนะคะชำรุดจะไม่รับ เพราะส่วนมากเขาใช้มานานมากเนาะเขาใช้มาหลายยุคหลายสมัยอะสตางค์รูทองแดง ก็ชำรุดเยอะค่ะ แต่ถ้าชำรุดแบบ เป็นมองไม่เห็นอะไรเลยนะไม่เอาไม่รับค่ะ แต่ถ้าพออย่างเงี้ยถือว่าชำรุดก็ยังพอใช้ได้อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์นะก็ชำรุดอยู่แต่ก็ได้อยู่ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าชำรุดแต่ก็ได้อยู่เหรียญสตางค์รู ทองแดง รับซื้อเหรียญละ8 บาท สตังค์รูนิกเกิลนะคะ รับซื้อเหรียญละ7 บาท สตังค์รูนิกเกิลแล้วก็มีเงินค่ะ เงินรับซื้อเหรียญละ40 บาทนะคะ สตังค์รูนิกเกิล7 บาท ทองแดง8 บาท เงิน40 บาทค่ะ ชัดเจนนะ สตังค์รูราคาสตังค์รูที่รับซื้อค่ะ เนี่ยท่านใดมีต้องการขายก็ทักมาไปเลยช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปนะคะเอามาดูอื่นต่อ อันนี้จะเป็นทองแดงเนาะมาดูนิกเกิลนี่ค่ะนิกเกิลจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเงินเขาก็จะเป็นคล้ายๆกันอย่างนี้นะคะ สตังค์รูเงินแต่ลายเขาจะไม่เหมือนลายจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ ลักษณะเหรียญจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเงินจะมี5 ตังค์10 ตังค์และ20 ตังค์ จะ เงินเขาจะ ลายด้านนี้เขาจะเป็นกระหนกแข้งสิงกระหนกแข้งสิงและอีกด้านเขาก็จะเป็นลายบัวกลีบบัว อันนี้เขาจะเป็น อะไรล่ะ พระแสงจักรนะคะ นิกเกิลนะคะ ลายเขาจะเป็นพระแสงจักร แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นอุณาโลมค่ะ ลายเขาจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคนที่ยังแยกไม่ออกก็ยังก็นั่นแหละเนาะก็ยังแยกไม่ออกก็ยังแยกลำบากอยู่ค่ะ โอเคนะคะ ตามนี้เหรียญสตังค์รู สตังค์รูรับซื้อนะคะ อันนี้คือนิกเกิลค่ะ สตังค์รูนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ7 บาทนะคะ สตังค์รูเริ่มต้นนะคะ7 บาท นิกเกิลชำรุดไม่รับค่ะ สตังค์รูนิกเกิลรับ7 บาทชำรุดไม่รับ ต่อมาสตังค์รูทองแดง สตังค์รูทองแดงรับซื้อเหรียญละ8 บาทค่ะชำรุดไม่รับนะคะ อันนี้แบบนี้เลยคือทองแดง7 บาท8 บาทนะคะ ทองแดง8 บาท นิกเกิล7 บาท สตังค์รูเงินรับซื้อเหรียญละ40 บาท เงินสีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ลักษณะเขาไม่เหมือนกัน ลายไม่เหมือน ลายไม่เหมือนเขาเป็นผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ สตังค์รูเงิน ตังรูเงินจะมีสมัยเดียวค่ะ รัชกาลที่ 8 ปีพศ2484 84 85ค่ะ โดยประมาณเนาะ จะมีแค่นั้นเองนะคะ ที่เป็นเงินสตังรูเงินสมัยรัชกาลที่ 8 พศ 2484 2485 นอกนั้นก็จะเป็นดีบุก ดีบุกจะเยอะมากนะคะ แต่เราไม่ค่อยจะเจอเพราะอะไร เพราะเขาชำรุดหมดค่ะ เขาเป็นดีบุกเขาไม่ทน ช่วงนั้นก็คือประมาณว่า วัสดุหายาก เขาก็หาเท่าที่หาได้ ตามพื้นบ้านพื้นที่ของแต่ละนั้นๆนะคะ ก็เอาดีบุกหาได้ก็เป็นดีบุกที่หาได้ง่ายที่สุดก็เอามาผลิตเหรียญใช้ ปรากฏว่าเขาไม่ทนค่ะ เขาผุ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตามนี้ค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะ จากคุณ รีวิวเหรียญนี้จากคุณ สุนันท์นะคะ ในไลน์เนี่ยค่ะ ส่งเหรียญมาให้ป้านาถนะคะ ทุกคนทำมาแบบนี้เลยค่ะทำรายละเอียดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะให้ดีเขียนชื่อไลน์มาด้วยนะคะไลน์เนี่ยเขาระบุมาแล้วว่าไลน์เขาชื่ออะไรเดี๋ยวป้านาถต้องพับอย่างอื่นออกก่อนแล้วก็จะได้เห็นแค่นี้นะคะ รายละเอียดเอาแค่นี้เนี่ยค่ะลายชื่อคุณเนี่ยค่ะสุนันท์นะคะ เนี่ยขอบคุณมากเลยป้านาถเพราะส่วนมากป้านาถจะหาลายไม่เจอค่ะ หาลาย FC ที่ส่งของมาน่ะหาไม่เจอเพราะชื่อไม่ตรงเนาะขอบคุณมากเลยที่ทำมาให้แบบนี้น่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ